มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็มีแนวดับคาวเด้อพี่น้อง <laughs> ใสๆ กินแบบนี้ล่ะค่ะ อยู่ไร่อยู่นาเฮา สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะพี่น้อง มื้อนี้โอ๋เอ๋ได้ซอยจุ๊ค่ะพี่น้อง อู้ เนื้อแดงๆ เลยค่ะ ซอยจุ๊โต้ลมหนาวค่ะพี่น้อง อู้ย ลมคักลมแน่ค่ะ มื้อนี้เพิ่นได้ถ่ายอยู่เถียงนาเนาะ อยู่เทิงเถียงนาเนาะพี่น้องเนาะ มาๆ ค่ะ บ่เว้าหลาย แซ่บๆ คือโอ๋เอ๋เลยค่ะมื้อนี้ โอ้ย อากาศก็ลมคัก มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็มีแนวดับคาวเด้อพี่น้อง <laughs> ใสๆ กินแบบนี้ล่ะค่ะ อยู่ไร่อยู่นาเฮา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ผู้เพิ่นบ่กินดิบเนาะ โอ้ย พี่น้อง ตับ กับแจ่วขมๆ เอา มีข้าวเหนียวด้วยค่ะ หุงแล้วฮ้อนๆ เลย แดงๆ พี่น้อง ถุงบึมบำขนาดลมๆ เนี่ยยังหลาย ลมแฮง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลมคักลมแน่ แซ่บค่ะ พายุเข้าเยอะ ลมหนาวมา ลมแฮงมันน่ะ ลมคักลมแน่ ลมหลายเลย จัดซอยจุ๊ใส่ซะค่ะ <laughs> กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ กับผู้คนบ่กินดิบนะ แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จนเย็นค่ะพี่น้อง ลมแรงหลาย อู้ ตัวนี้เป็นขาลายพี่น้อง ใช่แล้ว ฟังจากเสียงลม โอ้ย ลมแฮงเลยค่ะ ถ่ายให้เบิ่งค่ะ เอาคำเขาลงไปค่ะ สวยเลยกันเลย กับข้าวเหนียวค่ะ ลองค่ะพี่น้อง หยุมผักเลยค่ะ แซ่บ เผ็ดขนาด ลงหันออกหูเลยค่ะพี่น้อง แก้เผ็ดค่ะ ออกหูวือๆ เลยค่ะ ส่วง ลูกชิ้นตับ ตับ ลมโต้ลมหนาวอยู่จักบาดเนาะพี่น้อง แซ่บ ตับหวาน หวานอำลำว่ะ จัดไปค่ะ หยาบเนี่ย หยาบค่ะ หน้าลมๆ เนี่ย หลายคัก สูงมุมต่ำ แดงเลย จัดไปค่ะ โอ้ย พุงมันตำไปแล้ว โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย ซอยจุ๊ โต้ลมหนาวปะทะลมเนาะ โอ้ย ลมคักลมแน่ ลมแฮงมาอีกแล้วอะ โอ้ย แซ่บคัก ลมอีหลี ทางบ้านพี่น้องพากันหนาวหรือบ่คะ ทางนี้เทิงลมเทิงหนาวค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิบ่สบายเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของโอ๋เอ๋ พาแซ่บ Channel นะคะ มื้อนี้โอ๋เอ๋ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ